เธอไปกับเขาได้ไง แค่เขามีเงินมากมายเธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันทีเพราะว่าเธอไป ง่ายได้เธอไปไม่สนอะไรเธอบอกอย่ามาวุ่นวายก็เธอจะไปเธอบอกจะยุ่งทำไม
เธอไปก็คงไม่แปลกว่าในกระเป๋ามีสตังค์อยู่กับเขามีเงินให้แดกเพราะในบัญชีเขามีเป็นพันไอเราคงจะซวยกลับมาไม่รวยก็ไม่มีวันเพราะเธอนั้นชอบผู้ชายรวยๆไม่ใช่มีควยแต่ไม่มีตังค์ยิ่งพูดน้ำตาก็ไหลได้ได้แค่นั่งขยี้เบ้าอ่ะเขารวยก็ได้เธอไปส่วนกูก็ได้แค่งี่เง่าส่วนเขามันดูอินเตอร์แต่สมมติหน้ากูขี้เหล้าแล้วน้องมาถามพี่เป็นอะไรก็ตอบไปเลยว่าพี่เศร้าอ่ะเธอไปไม่ทันได้ยื้อเธอทำมันผมเป็นคนไกลอ่ะร้องไห้จนตาเหมือนชื้นแล้วหยิบบุหรี่มาลนไฟถึงผมจะเข้าไปตื้อคำตอบมันเธอก็คงไปเธอเตะหัวใจไปกองตะพื้นก็เธอไม่ชอบคนจนไงอ่ะ
เธอไปกับเขาได้ไงแค่เขามีเงินมากมายเธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันทีเพราะว่าเธอไปง่ายได้เธอไปไม่สนอะไรเธอบอกอย่ามาวุ่นวายก็เธอจะไปเธอบอกจะยุ่งทำไม
เธอไปกับ
ได้ไง แค่เขามีเงินมากมายเธอเลยก็ไปใช่ไหมเธอช่วยมาบอกฉันทีเพราะว่าเธอไป ง่ายได้เธอไปไม่สนอะไรเธอบอกอย่ามาวุ่นวายก็เธอจะไปเธอบอกจะยุ่งทำไม
Yeah โอเคเธอไปกับเศรษฐีแต่ไม่อยากไปกับไทยบ้านพูดเดียวคงจะรู้ไม่ต้องให้อธิบายมากมันอาจทำใจยากแต่ก็เข้าใจได้ว่ารักอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีเงินประคองให้อะก็ได้มันยอมแพ้มันขอไม่สู้เรื่องเงินทองมันไม่มีสิทธิ์ไปเดินข้างมันทำได้เพียงแค่เดินมองฉันรักก็ตามสบายเดี๋ยวผมไปเมาไปเติมรอผู้หญิงแบบนี้ไม่เอาอีกแล้วเพราะว่าครั้งนี้ก็เกินพอเข้าใจว่าไม่มีเงินเธอก็ไม่อยากจะร่วมทางตอนแรกๆก็ผ่านมาดีเดี๋ยวได้มาพังในช่วงกลางถ้าเปรียบมันเป็นรถไฟตอนนี้ผมคงจะล่วงลางพอรู้ว่าเราไปต่อไม่ได้น้ำตาก็ไหลมาท่วมตาไม่มีเงินเธอก็ต้องไปมันเป็นไปตามสไตล์เธองั้นตามสบายเลยเชิญเธอไปเลยถ้าบอกผมไม่ดีก็โอเคบ๊ายบายเธอ
อันนี้มันเรียกค่าเสียหายคดีไอ้ทำร้ายร่างกายได้หรือเปล่า
ร้อย ห้าพัน
หนึ่งหมื่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ถึงตายไม่ใช่เหรอ
ตาย
ตายครับ ตาย
ตายหนึ่งหมื่นครับ
จัดมาเลยครับ
หนูไม่ได้ฆ่านะ
ไม่จริง
แต่
เอ้า
แต่
อีกคนฆ่าเขาทิ้งหนู อ่ะอันนี้หนู
เป็นวิ
อันนี้หนูกิฟให้เลยใช่ไหม
นะครับ
กิฟให้เลยครับ
โอเคนบ
เอ้ย
โดนร้องไห้
สงสารโจ
หนูไป